สองคืนที่แล้วเกิดเหตุไฟไหม้บ้านพักคนงานย่านดอนเมืองนะคะ วันนี้ตำรวจได้ควบคุมผู้ต้องหาไว้ได้แล้ว และกำลังสอบสวนนะคะถึงสาเหตุในการลอบวางเพลิง บ้านพักคนงานในครั้งนี้ คุณวิภาปิ่นแก้วไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น และพูดคุยกับคนงานนะคะ ที่ระบุว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทัน ไม่สามารถหยิบฉวยเครื่องใช้ส่วนตัวออกมาได้ เหลือแต่เพียงเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ กั้นด้วยสังกะสีไม่มีหน้าต่าง ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นที่พักชั่วคราวให้กับแรงงานก่อสร้างที่ถูกกระทบจากไฟไหม้ที่พักอาศัยย่านดอนเมือง ภายในห้องพักของแรงงานก่อสร้างคนนี้มีเพียงเสื่อ หมอนที่เพิ่งได้รับบริจาค และเสื้อผ้าที่ใส่วันเกิดเหตุ เธอและสามีต้องนอนพักที่นี่อีกสองคืน ก่อนที่จะย้ายไปแคมป์แรงงานใหม่ที่จังหวัดปทุมธานี
เอาอะไรไม่ถูกเลย วิ่งอย่างเดียวเลยก็ร้องอย่างเดียวเลย คนเขาก็ไม่รู้อะไรวุ่นวายกันไปหมดรถก็มาแบบอะไร ไปไม่ได้เลยรถดับเพลิงเขาไปไม่ได้เลยมันก็เลยแบบว่ามันคนเยอะรถเยอะไง เข้าไม่ได้ไง มันก็เลยลุกเร็วไง
แรงงานก่อสร้างคนนี้พาไปดูห้องพักของเธอที่เหลือแต่ตอไม้และสังกะสีที่ถูกไฟไหม้ เธอเล่าว่าขณะเกิดเหตุรีบคว้ากุญแจรถยนต์ให้สามีขับรถออกไปได้ ส่วนวิทยุ พัดลม ตู้เย็น เสื้อผ้า สิ่งของเครื่องใช้ทุกอย่างถูกไฟไหม้ทั้งหมด เหลือเพียงชุดที่สวมใส่และกระเป๋าสะพายหนึ่งใบ
แม้ว่าเหตุการณ์ไฟไหม้จะผ่านไปสองวันแล้ว แต่ก็ยังพบว่ามีประชาชนจากหลาย ๆ พื้นที่ทยอยนำสิ่งของมาบริจาค มีทั้งข้าวสารน้ำดื่ม แล้วก็อาหารแห้งรวมไปถึงเสื้อผ้าด้วยค่ะ
แรงงานก่อสร้างที่ถูกกระทบจากไฟไหม้ บางส่วนนั่งเกาะกลุ่มด้านหน้าทางเข้าแคมป์ บริเวณนี้เป็นที่รับบริจาคสิ่งของ จากการสังเกตแรงงานบางคนมีสีหน้าเคร่งเครียด แต่บางคนเริ่มยิ้มแย้ม แรงงานเมียนมาบางคนต้องอาศัยล่ามช่วยสื่อสารเพื่อรับสิ่งของบริจาค ตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานร่วมกันทยอยนำอาหารและเสื้อผ้าที่บริจาคลงจากรถยนต์และรถจักรยานยนต์
อ๋อพอดีได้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 ข่าวมาได้ข่าวจากทีวีนะคะ ก็เห็นว่าเดือดร้อนกันเยอะแล้วก็ไฟไหม้ครั้งนี้รู้สึกว่าจะรุนแรง
ด้านคดีตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาคาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุวางเพลิงแคมป์แรงงานนี้จับตัวได้ที่บ้านพักย่านกำแพงเพชรเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจยืนยันว่าจากการสอบปากคำพยานเชื่อว่าผู้ต้องหาคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุเพราะมีปากเสียงกับภรรยาบันดาลโทสะจุดไฟเผาที่พักตัวเองและลุกลาม ขณะที่ผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอ้างว่าเหตุไฟไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์โรงเรือนที่คนอยู่อาศัยก่อนส่งตัวดำเนินคดี วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน